สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เจอกับหงมู่ไทยแลนด์อีกครั้งหนึ่งนะฮะแล้วก็อาจารย์วิลาวันฮะ
ค่ะ
อาจารย์ครับตรงนี้อาจารย์ปลูกมากี่ปีแล้วครับไม้ฮวงหัวลี่นะฮะอันนี้คือไม้พยุงสายพันธุ์ต่างประเทศนะฮะสายพันธุ์ที่ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับเกษตรกรตอนนี้ปลูกทั่วทั้งประเทศไทยแล้วคนที่ปลูกแรกๆในจังหวัดกาฬสินธุ์เลยคืออาจารย์วิลาวันคนนี้นะครับ
ค่ะ
อาจารย์ครับตัวนี้ปลูกมากี่ปีกี่เดือนครับ
3 ปี 3 เดือนแล้วค่ะ
3 ปี 3 เดือน
ค่ะ
โอ้3 ปี 3 เดือนก็คือปี61ใช่ไหมฮะที่ปลูกมา
ปี 61 เดือนมิถุนาค่ะ
มิถุนา 61ตอนนี้เป็นกันยา64นะฮะกันยา64ก็
ค่ะ
ถือว่า3 ปีกับอีก3 เดือน ที่เราเคยบอกนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่ก่อนที่ปลูกเราส่งเสริมให้เกษตรกรไทยนะครับปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม้ที่ราคาแพงนะครับแพงที่สุดในตลาดจีนแล้วก็แพงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ ไม้ที่โตเร็วที่สุดเหมือนกันเช่นเดียวกันนะฮะเพราะว่าตัวนี้ โตไวไม่แพ้ยูคานะครับอาจารย์3 ปี
ค่ะ
3 เดือนเนี่ยโตได้ขนาดนี้ยูคาก็ไม่กลัวยูคานะฮะเพราะว่าการเจริญเติบโตเร็วมากและที่สำคัญมันแพงด้วยเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยปลูกได้เช่นเดียวกัน อาจารย์ครับตัวนี้คือใหญ่ที่สุดของที่สวนอาจารย์ละต้นนี้
ค่ะ ใหญ่ที่สุดค่ะ
ครับแล้วต้นอื่นเล็กไหม
ต้นอื่นก็ไล่เลี่ยกันค่ะ
ไล่เลี่ยกันเนาะก็ไม่ได้เล็ก
ค่ะ ประมาณอย่างเงี้ย
ครับเมื่อกี้ผมเดินดูรอบสวนแล้วฮะเดี๋ยวหลังจากเราคุยกันผมจะพาไปดูรอบสวนนะ รอบสวนนี้ทั้งสวนนี้ของอาจารย์เนี่ยถือว่าโตเกือบทุกต้นเลยนะฮะโตแบบนี้เกือบทุกต้นแต่ว่าต้นนี้ถือว่าใหญ่สุดละวันนี้เราจะมาวัดกันนะฮะว่า ไอ้ใหญ่ที่สุดในจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยใหญ่ขนาดไหน3 ปี 3 เดือน
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ อันนี้เวอร์เนียนะครับเราจัดการมาเรียบร้อย อ้าวให้ดูชัดๆนะครับท่านผู้ชม อันนี้6 นิ้วนะ อันนี้6 นิ้ว อันนี้5 นิ้วตัวนี้ก็คือ5 นิ้วครึ่งนะฮะหรือ14 เซน14 เซน5 นิ้วนะครับสำหรับไม้ตัวนี้ ถือว่าเป็นไม้ฮวงหัวลี่ที่ขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของภาคอีสานนะครับตอนนี้ที่ กำลังเป็นพืชเศรษฐกิจที่มาแรงราคาสูงนะฮะเกินครึ่งทางมาแล้ว ครึ่งทางก็คือ ขนาดตลาดที่มีความต้องการนะฮะในตลาดจีน ตลาดเวียดนามก็คือเราปลูก10 ปี 10 ปีขุดขายอาจารย์ไม้ชนิดนี้นะครับขุดขายทั้งรากนะฮะขุดขายทั้งรากเพราะว่ามันแพงยันรากยันเง่าเลยนะครับขออย่างเดียวให้มีแก่นด้านในแล้วต้นนี้อายุ3 ปีมีแก่นแน่นอน สำหรับต้นนี้ผมรับประกันเลยฮะ3 ปีมีแก่นแน่นอนเพราะว่าเราปลูกทดสอบที่จังหวัดน่านนะครับประเทศไทย จังหวัดน่านเนี่ยเราปลูกทดสอบเป็นแปลงแรกๆในประเทศไทยเลยปลูกมา7 ปีแล้วนะครับแล้วมันเริ่มเข้าแก่นตอนอายุ3 ปีผมลงทุนใช้สว่านเจาะให้ดูนะครับด้านในก็ถือว่ามีแก่นแดงแป๊ดเลยนะฮะด้านใน แล้วก็เรายังใช้มีดนะครับเฉาะให้ดูเลยฮะเฉาะให้ดู ทีละน้อยทีละน้อยจนเข้าไปถึงด้านในมันมีแก่นแล้วจริงแล้วก็มีลวดลายสวยงามมากด้วยนะฮะ อาจารย์ครับตัวนี้เป็นสายพันธุ์ไหหลำหรือเวียดนามครับที่อาจารย์มา
ไหหลำค่ะ
ตัวนี้คือไหหลำแล้วเวียดนามอาจารย์ปลูกไหมฮะ
สวนนี้จะไหหลำทั้งหมด
อ๋อ
อยู่ที่บ้านก็ไหหลำ
ครับผม
อยู่ที่สวนมีครึ่งต่อครึ่งเป็นเวียดนาม
เวียดนามด้วยไหหลำด้วยแต่การเจริญเติบโตเท่าที่อาจารย์
ค่ะ ก็พอๆกันค่ะ
ดูมาพอๆกันเนาะ
อยู่ที่การดูแล สังเกตดูแล้ว
อ๋ออยู่ดูที่ดิ
อยู่ที่ดินกับการดูแล
นกับการดูแล
รดน้ำอะไรเงี้ย
สำหรับตรงนี้ดินถือว่าดีไหมฮะอาจารย์
ดี อันนี้ดินดีมากเลย
ดินดีมากเลยก็คือเป็นดินร่วนปนทราย
ดินดีมากดินดำๆ
หมายถึงว่า
ดินมีวัชพืชเยอะเลย
ความชื้นหรือว่าอินทรีย์วัตถุเยอะดินดำด้วย
ค่ะเยอะเยอะ
ดำด้วยนะฮะ
ค่ะ
ความสูงตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ประมาณน่าจะสัก7 เมตรขึ้นไปนะครับ7 เมตรได้ ความสูงประมาณ7 เมตรแล้วก็แตกแผ่กิ่งก้านออกมาได้สวยงามมาก อาจารย์ครับ ปกติที่เขาขายกันเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลาง10 นิ้ว10 ปี 10 นิ้วเพราะว่าตามมาตรฐานในประเทศจีนประเทศเวียดนามนะครับ1 ปี 1 นิ้ว2 ปี 2 นิ้วหมายถึงเส้นผ่าศูนย์กลางนะฮะ10 ปีก็คือ10 นิ้ว แต่ตัวนี้มา5 นิ้วครึ่งแล้วนะครับแสดงว่าเกินครึ่งทางมาละ อาจารย์ใช้เวลาแค่3 ปี 3 เดือนเพราะฉะนั้นประเทศไทยนี่ถือว่ามีความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การปลูกไม้ฮวงหัวลี่มากๆนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหหลำหรือเวียดนามเพราะอาจารย์ปลูกมาเองนะฮะอาจารย์ครับถ้าสมมุติว่ามีคนสอบถามเนี่ยอาจารย์จะให้คำแนะนำได้ไหมฮะยินดีให้คำแนะนำไหมฮะ
ยินดีค่ะ
ขอเบอร์โทรอาจารย์ครับผม
0810601575 ค่ะ
ครับอันนี้เบอร์อาจารย์วิลาวันนะครับหรือครูติ๊ก
ค่ะ
นะฮะครูติ๊กอันนี้นะครับเราต้องถามจากผู้ปลูกจริงอย่างอาจารย์นะฮะท่านอาจารย์นี่คือคนปลูกจริงๆคนปลูกแรกๆของกาฬสินธุ์คนปลูกแรกๆของภาคอีสานนะครับในประเทศไทยแล้วประสบความสำเร็จแบบนี้ อาจารย์ครับจากความรู้สึกของอาจารย์เนี่ยเท่าที่อาจารย์ปลูกมาโตเร็วไหมน่าปลูกไหม
มันเป็นพืชที่โตเร็วมากเลยค่ะ
ครับ
ตอนปลูกตอนแรกมันเป็นน้องของพวกนี้ ตอนนี้มันเป็นพี่
มันแซงเลย
แซงเลย
แซงทุกต้น
แซงขึ้นไปค่ะ แซงทุกต้นเลย
แซงต้นมะพร้าวแซงต้น
<chuckles> ปลูกก่อนนะต้นมะกรูดนะ <chuckles>
มะกรูด
มะกรูดมะพร้าวนี่ ปลูกก่อนต้นพะยูง
การเจริญเติบโตก็ไม่ได้แพ้ยูคาลิปตัสนะฮะเพราะว่า 3 ปี
ค่ะ
3 เดือนนี่มันได้ขนาดนี้โอ้โห
มันโตมาก
โตเร็วมากอาจารย์ครับอาจารย์ดามไม้ไหมตอนแรก
ค่ะ ดามค่ะ
ดามปีกี่ปีครับ
ปีกว่าๆค่ะก็ได้ออก
ปีกว่าๆไม่ถึง2
ไม่ถึง2
แสดงว่า
เพราะว่าสวนนี้มันโอเค
มันจะยืนต้นได้นี่ก็คือปีกว่าๆ
ปีกว่าๆ
ไม่เกิน2แน่นอน
ค่ะไม่เกิน2
ครับจะเราประคบประหงมนิดนึง
ไม้ก็ออก ค่ะ
ช่วงแรกก็ต้องดูแลวัชพืช
ค่ะ
อาจารย์ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับ
ใช้ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกเป็นหลักเลย
ทุกชนิดนะคะ เรามีอะไรก็ใส่ไป ที่หาได้สะดวกแล้วก็มีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ย วิทยาศาสตร์สูตร10สูตรเสมอ
15 15 15ครับอาจารย์ให้บ่อยไหมฮะ
15ค่ะ ไม่ค่ะไม่ค่อยให้บ่อยเท่าไหร่เพราะว่าไปโรงเรียนก็ไม่ค่อยได้มาดูแลเท่าไหร่
แสดงว่าคนที่ไม่ค่อยมีเวลานะฮะคนที่เป็นอาจารย์สอนโรงเรียนเนี่ยก็ยังปลูกได้พูดง่ายๆนะครับ
ค่ะ ก็
หลายๆท่านนะฮะ เกษตรกรหรือว่าลูกค้านะครับของหงมู่เนี่ยเป็นข้าราชการตำรวจเป็นข้าราชการครู เป็น พนักงานบริษัทนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่ทุกคนปลูกแล้วสวยแบบนี้ครับไม่จำเป็นต้องเป็นเกษตรกรที่มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายก็ปลูกได้สวยอาจารย์ครับอยากให้อาจารย์พาไปดูต้นอื่นๆด้วยว่า มันโตต้นเดียวไหมอย่างที่เดี๋ยว
ก็
เกษตรกรทางบ้านจะ เลือกเอาต้นโตมา
<chuckles> นี่ค่ะ
ที่จริงมันก็เลือกเอาต้นโตมานะเมื่อกี้แต่ถามว่าต้นอื่นน่าเกลียดไหมไม่นะครับดูใหญ่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ต้นนี้ก็ใหญ่ ใหญ่มากอาจารย์ต้นทางไหนอีกครับอาจารย์สัก 2-3 ต้น
ไปทางนู้นไหม
โอเคครับได้
ทางนี้ก็โอเคตัวนี้แล้วก็ไปทางนู้น
อาจารย์พา มาดูฝั่งนี้นะครับ มี
ก็ไล่เลี่ยกันนะคะ
ไล่เลี่ยกันเนี่ยครับเนี่ยอาจารย์พามาดูนี่ครับ
ไล่เลี่ยกัน ไล่เลี่ยกัน
โอ้โห
ที่เรามาถ่ายคราวก่อนรู้สึกจะเป็นต้นนี้ นี่
เนี่ยครับ
นี่ต้นนี้
นี่ก็ใหญ่นะฮะสู
เอาต้นนั้นหรือเปล่า
งใหญ่มากโอ้โห
นี่ ที่เราถ่ายคราวก่อนต้นนี้ ต้นนั้นแซงไปแล้ว
ต้นนี้ที่เคยมาถ่ายคลิปคราวที่แล้วนะครับอาจารย์กับดร.เจษฎา
เนี่ยต้นนี้ ค่ะค่ะ
มายืนถ่ายกันตรงนี้เลย
ตรงนี้
ตอนนั้นมันยังไม่โตมากแต่ตอนนี้เห็นไหมครับ3 ปี 3 เดือนนะฮะ
ค่ะ
โตเร็วมากอาจารย์ต้นข้างหลังก็โต
ค่ะนี่ต้นนี้
ต้นนี้ก็โต
ก็ประมาณกัน
อยากให้อาจารย์ฝากเกษตรกรทางบ้านนิดหนึ่งครับว่าตัวนี้น่าปลูกไหมมีอนาคตไหม
ก็อยากจะเชิญชวนผู้ที่มีที่ดินนะคะ ที่ปลูกอะไรไว้แล้วก็อาจจะปลูกตรงนี้แซมขึ้นมาอีกก็ได้เพื่อเป็นทางเลือกหนึ่ง
ครับ
ที่ต่างจากที่เราเคยทำมา เผื่อว่ามันจะดีแต่ก็คิดว่า 90% นะคะว่า มันจะเป็นที่พึ่งของเราได้ในอนาคตวัยเกษียณ เพราะว่ามันก็ไม่ได้นานเกินรอว่าเหมือนพยุงไทยมัน 30มันนานน่ะนะ
ครับ อาจารย์ครับ3 ปี 3 เดือนถ้าเป็นพยุงไทยยังไม่ได้ขนาดนี้ด้วยซ้ำ นะครับพยุงไทยมันจะพูดง่ายๆว่ากว่าจะเข้าแก่นก็ต้องปีที่ 8ตัวนี้3
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ปีเข้าแก่นแล้วแล้วก็ที่แน่ๆราคาแพงกว่าพยุงไทยเราไม่ได้ว่าพยุงไทยไม่ดีนะครับพยุงไทยดีแต่ว่าตัวนี้มัน
แต่ว่า
option มันดีกว่านิดนึง
ค่ะ
คือเราปลูกแค่10 ปีเนี่ยมันไม่นานมันเร็วมากนะฮะ
ค่ะ
เรารอพยุงไทยก็รอนานนะฮะแต่
คืออยากเห็นผลมันตอนเรามีชีวิตอยู่นะเพราะว่าบางคนส่วนมากพูดว่า
อีก30 ปี
ส่วนมากคนพูดว่าเอาไว้ให้ลูกให้หลานอันนี้อยากให้ตัวเองได้ใช้ประโยชน์ <chuckles>
และอาจารย์
ได้ใช้ประโยชน์ก่อน
confirm เลยว่าไม่ใช่เอาไว้ให้ลูกให้หลานเราก็ทัน
ค่ะ ค่ะให้เราให้มีตอนมีชีวิตอยู่ให้เราทันน่ะนะคะ
เราก็ทัน ทันครับทัน
ก็เลยปลูกไว้ <chuckles>
เพราะมันเร็วมากอาจารย์ผมรู้สึกว่าหายใจแป๊บๆที่มาถ่ายคลิปคราวที่แล้วมารอบนี้แป๊บเดียวเอง
ค่ะ แป๊บเดียวค่ะ แป๊บเดียวเอง
อาจารย์ครับมีคนเคยมาดูงานไหมสวนนี้
มาบ่อยค่ะ
มาบ่อยเลย
มาบ่อยมาจากสกลมาจากโทรมาก็เยอะ
ครับ
อาทิตย์ที่แล้วมีจากสารคามก็โทรมา
ครับ
สอบถามสนใจที่จะปลูกคนมีที่ 4 ไร่
โอเค ขอเบอร์โทรท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับผม
0810601575 ค่ะ
ครับอาจารย์วิลาวันที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นวิทยาทานนะฮะให้กับเกษตรกรหรือท่านผู้ที่สนใจอย่างน้อยๆชี้แนะเป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้มีทางเลือกเกษตรกรมีทางเลือกท่านปลูกอย่างอื่นอยู่แล้วปลูกไปนะฮะอย่างของอาจารย์ไม่ได้จำเป็นว่าต้องปลูกตัวนี้ตัวเดียว
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อาจารย์ปลูกเยอะมากนะครับมีหลายๆอย่างทั้งมะพร้าวทั้งพริกเห็นไหมพริกยังได้กินผลนะฮะ
ปลูกหลายอย่าง พริกก็มี ค่ะ
มีทุกอย่างเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์นะครับที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการ
ค่ะ
นะครับถ่ายทำรายการขนาดนี้หงมู่ไทยแลนด์นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรแล้ว ปีหน้านะครับรับประกันแน่นอนปีหน้าผมจะหงมู่นะฮะจะเป็นที่ปรึกษาให้อาจารย์ช่วยติดต่องานให้อาจารย์ขึ้นทะเบียนแปลงปลูกเพื่อการส่งออกแปลงปลูกพันธุ์พืชอนุรักษ์บัญชี2ไซเตสเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เพื่อการส่งออกเป็นเจ้าแรกๆในประเทศไทยเลย
ค่ะ
อาจารย์จะรับเป็นเจ้าแรกๆแล้วมีใบลักษณะออกมายังไงผมให้ดูนะฮะและตัวนั้นก็คือใช้ในการส่งออกถ้าขึ้นตู้คอนเทนเนอร์ไปเนี่ยจะไปประเทศจีนต้องมีใบนั้นนะฮะถ้าไม่งั้นส่งออกไม่ได้เพราะฉะนั้นใครที่ปลูกอย่างอื่นแล้วไม่มีใบเนี่ยให้กลับมาดูนะครับให้กลับมาดูว่าตัวเองมีใบรับรองหรือเปล่าตั้งแต่แรกนะครับมันจำเป็นมากขอบคุณท่านอาจารย์อีกครั้งครับขอบคุณครับขอบคุณมากๆหงมู่ไทยแลนด์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่กรุณาติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่จังหวัดมหาสารคามแล้วก็เราจะตามไปดูที่ หนองคายเลย ทางเพชรบูรณ์นะฮะเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นแล้วก็นำข้อมูลดีๆข่าวสารดีๆจากผู้ปลูกตัวจริงผู้ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ไม้เศรษฐกิจเงินล้านของจริงให้ท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมได้ชมกันทั่วทั้งประเทศไทยแน่นอนนะครับให้ความมั่นใจนะฮะ หงมู่ไทยแลนด์อยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรจนกว่าจะนำเงินจากประเทศจีนกลับมาสู่เกษตรกรประเทศไทยกลับมาสู่เมืองไทยให้ประเทศไทยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่กรุณาติดตามรับชมสวัสดีครับ